เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนี่ครับเอานี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของโปรไฟล์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกนะผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นี่ครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเนี่ยครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะครับที่ด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับไปยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนะด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เอาล่ะก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook เนี่ยครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่นี้ครับ เอาวันนี้นะครับเราจะอ่าเพิ่มนะครับผู้ติดตามโปรไฟล์นะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการก็จะมีอยู่หลายบริการนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาเนี่ยของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับอ่ะก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับแล้วก็อ่ะคัดลอกลิงก์นะครับหน้าโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็นำลิงก์กลับมาวางนะครับอ่ะในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอยากเพิ่มผู้ติดตามไปเท่าไหร่นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ เอาพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะกดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับอ่ะระบบได้รับความสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ที่เป็นบริการนะที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่า โปรไฟล์เนี่ยของ Facebook นะที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์โปรไฟล์ถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่ะเพราะถ้าใส่ลิงก์โปรไฟล์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามเนี่ยก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อันในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับ แล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่แล้วยังไม่รู้วิธีเติมเงินนะครับ อ่ะขอให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับอ่ะช่องทางนี้นะคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้นะครับเติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับอ่ะแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ อ่ะเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารเนี่ยก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนี่ครับอ่ะแล้วพอทำรายการเรียบร้อยเนี่ยก็นำสลิปเนี่ยครับมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ อ่ะแล้วต่อมาก็จะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับอ่ะในช่องทางนี้ก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับ รวมถึงตู้บุญเติมเนี่ยก็สามารถใช้กันได้นะครับ อ่ะและต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้เลยนะครับ อ่ะคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะครับของโปรไฟล์ Facebook เรานะครับมีอยู่ที่สามคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสามคนกันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับไม่ถึงห้านาทีนะครับตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาครบกันแล้วนะครับ อ่าต่อมานะครับพอยอดอ่าผู้ติดตามนะครับขึ้นกันแล้วนะครับก็กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่าขอให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่าเราก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ อ่าโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับอ่าคุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่าและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ อ่ะก็กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้นะครับ อันในเมนูติดต่อมินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับติดต่อสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอ่ะตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อมินกันได้เลยนะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ